พลตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพหัวหน้าคณะสเทียนโพต้นสังกัดของแสงมณีสเทียนโพนักมวยไทยดาวรุ่งชื่อดังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่แสงมณีเป็นลมหมดสติหลังการชกเป็นคู่เอกในศึกมวยวันทรงชัยที่เวทีราชดำเนินจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนว่าขณะนี้อาการของแสงมณีปลอดภัยแล้วแต่ยังต้องได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิด และจากการได้พูดคุยกับแพทย์โรงพยาบาลวชิระพยาบาลซึ่งเป็นผู้ดูแลอาการของแสงมณียืนยันว่าแสงมณีได้รับสารบางอย่างเข้าสู่ร่างกายจริงซึ่งมีผลต่อระบบประสาทเมื่อร่างกายอยู่ในช่วงอ่อนล้าทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอจึงทำให้เป็นลมหมดสติในที่สุดโดยหลังจากนี้แพทย์จะมีการเจาะเลือดเพิ่มเติมเพื่อนำไปแยกสารออกมาวิเคราะห์ว่าเป็นสารชนิดใดรวมทั้งหาสาเหตุถึงเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลในครั้งนี้ สำหรับแสงมณีขึ้นชกเป็นคู่เอกในศึกวันทรงชัยเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยหลังชกครบ แสงมณีแพ้คะแนนต่อธนชัยทอแสงเทียนน้อยไปอย่างเป็นเอกฉันท์แต่หลังการชกไม่นานแสงมณีมีอาการเครียดและ ช็อกหมดสติไปในที่สุดทั้งนี้ในช่วงหลังมีเหตุการณ์นักมวยไทยโดนวางยาหลายครั้งเริ่มตั้งแต่เขียวไพลินสกิติชัยที่หมดสติคาเวทีระหว่างชกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาตามมาด้วยกระต่ายน้อยสิทธิ์อุดมชัยที่หมดสติก่อนขึ้นชกจนต้องยกเลิกการแข่งขันเมื่อเดือนมิถุนายนรวมทั้งกรณีของเสกสรรอขวัญชัยกับเพชรอู่ทองอขวัญเมืองที่หมดสติในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา